สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาเจาะตัวอย่างที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home นะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคาดหวังกับตัวอย่างนี้ฮะ แล้วหลายคนก็อาจจะคิดว่าเราจะได้เห็น Spider-Man อีก 2 จักรวาล ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลของ Tobey Maguire หรือจักรวาลของ Andrew Garfield เองก็ตามนะครับ มันเต็มไปด้วยการเปิดเผยตัวร้ายที่สุดคลาสสิกที่เกิดขึ้นในจักรวาลหนังของ Spider-Man ทั้งหมดเลยฮะ และก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นี้นะครับเป็นหนังที่เรียกได้ว่าเป็น Endgame ของ Spider-Man เลยก็ว่าได้ครับ และอย่าลืมนะครับว่าเราอาจจะเชื่ออะไรไม่ได้จากตัวอย่างทั้งหมดที่เราเห็นครับ เพราะว่าตัวอย่างอาจจะมีตัดอะไรบางอย่างของตัวละครออกไปนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสูตรสำเร็จที่ทาง Marvel ชอบทำให้เราโดนหลอกมาเสมอมาครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจรวมถึงเรื่องราวประเด็นต่างๆ ที่สำคัญบ้างนะครับ ติดตามครับ มาที่ประเด็นแรกครับ เราจะเห็น Peter Parker พูดถึงการที่เขาโดนแมงมุมกัดนะครับ โดย Peter Parker ก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้มีชีวิตแบบปกติเพียงแค่สัปดาห์เดียว หลังจากที่ MJ นั้นได้รู้ความจริงว่าเขาคือ Spider-Man นั่นเองครับ
Ever since I got bit by that spider, I've only had 1 week where my life has felt normal. That was when you found out.
นี่คือประโยคที่ทำให้เรารู้ถึงต้นกำเนิดของ Spider-Man ใน MCU นะครับ ซึ่งในจักรวาล MCU ของเราเนี่ยก็ไม่เคยมีการทำให้เราได้เห็นฉากที่ปีเตอร์โดนแมงมุมกัดเลยสักทีครับ แต่มีการพูดถึงเพียงแค่ 2 ครั้ง ครั้งแรกก็คือตอนที่เขาเดินคุยกับเน็ต
You got bit by a spider? Can it bite me? Well, it probably would have hurt, right? You know what? Whatever. Even if it did hurt, I'll let it bite me. Maybe. How much did it hurt?
The spider's dead, Ned.
และครั้งนี้คือการพูดถึงครั้งที่ 2 จะเห็นว่าเรารู้สึกว่า Peter Parker เนี่ยอยากจะให้ทุกคนลืมเขานะครับ แต่ก็มีอีกหนึ่งคนที่ Peter Parker ไม่อยากให้ลืมเลยนั่นก็คือ MJ ครับ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างปีเตอร์และ MJ นั้น เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปีเตอร์ก็ยอมรับว่าเธอคือสิ่งเดียวในชีวิตของเขาที่ทำให้เขานั้นรู้สึกเป็นปกติในฐานะเป็น Spider-Man นะครับ สิ่งที่เขาต้องเลือกระหว่างการที่เขาจะเป็น Spider-Man หรือการที่เขาจะเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันเป็นสูตรคลาสสิกของ Spider-Man ทุกยุคทุกเรื่อง ที่จะต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้นะครับ การที่ Spider-Man รู้ถึงเหตุผลของคาถาของ Doctor Strange ว่าถ้า Doctor Strange ใช้คาถานี้แล้วเนี่ยทุกคนจะลืมเขาว่าเขาคือ Peter Parker ครับทำให้เขารู้สึกตื่นตระหนก รวมถึงเขาอาจจะต้องเสียดายความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับ MJ ก็เป็นได้ครับ Easter egg ต่อมานะครับก็เป็นฉากที่ Spider-Man กับ MJ นั้นเนี่ยอยู่บนสะพาน Queensboro นะฮะ ซึ่งทางเชื่อมสะพานทางด้านขวามือเนี่ยเป็นทางเชื่อมเกาะรูสเวลล์ครับที่เคยปรากฏอยู่ในฉากของการต่อสู้ระหว่างกรีนกอบลินกับ Spider-Man ในแบบฉบับของ Tobey Maguire นั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ ฉากที่ MJ กับปีเตอร์กำลังโหนตัวลงมานะฮะจากสะพานเนี่ยเราเห็นเสื้อของ MJ ครับที่เป็นรูปของ Joan of Arc นะฮะที่เหมือนกับตอนที่เธอใส่ในตอนท้ายของหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home เลยครับนอกจากจะเป็นการบ่งบอกถึงความต่อเนื่องระหว่าง Far From Home กับ No Way Home แล้วนะครับ Joan of Arc เนี่ยเซนไดยาได้ใส่ออกมาเดินพรมแดงในงาน Met Gala ในปี 2018 ด้วยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาทั้งคู่ก็ได้โหนใย Spider-Man เข้าไปยังอุโมงค์รถไฟใต้ดินครับ แอบดูเหมือนฉากรถไฟใต้ดินของหนังเรื่อง Morbius ของโซนี่เลยนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นหลบหนีการจับกุมของเฮลิคอปเตอร์2ลำครับ ประเด็นต่อมานะครับตัวอย่างนี้เนี่ยมีการอธิบายว่าเหตุใดตัวร้ายของ Spider-Man จากจักรวาลอื่นเนี่ยเข้ามาสู่ในจักรวาล MCU ของเราครับซึ่งก็มีช็อตหนึ่งนะครับในช่วงที่ Doctor Strange นั้นใช้คาถาเพื่อลบตัวตนความลับที่เป็น Spider-Man ของ Peter Parker ซึ่งดูเหมือนว่าคาถานั้นเนี่ยจะมีความล้มเหลวครับเนื่องจากว่า Peter Parker อาจจะพูดมากเกินไปนะครับ
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking.
เราจะเห็นวงแหวนของคาถาฮะแตกออกเป็น4วงแหวนครับอาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือ4จักรวาลที่กำลังจะข้ามมาอยู่ใน MCU ของเราครับ1ก็คือจักรวาล MCU จักรวาลหลักของเรา2ก็คือจักรวาลของ Tobey Maguire ครับ3คือจักรวาล Spider-Man ของ Andrew Garfield และ4คือจักรวาลของ Venomverse ครับประเด็นต่อมาครับเป็นประเด็นที่เราทราบว่าวายร้ายอย่างดร. Otto Octavius เนี่ยนะฮะทำไมเขาไม่รู้จัก Peter Parker ในจักรวาลของเราครับเพราะว่า Doc Ock เคยเห็นหน้าของ Peter Parker แล้วในจักรวาลของเขานะครับการมีอยู่ของ Tobey Maguire เนี่ยอาจจะสามารถเกิดขึ้นในจักรวาล MCU ก็เป็นได้ครับแล้วก็จะมีฉากที่ปีเตอร์เน็ตและก็ MJ เนี่ยได้มีการพูดคุยกับ Doc Ock ครับแล้วก็ถามชื่อว่าเขาชื่ออะไรนะครับ
I'm sorry, what was your name again?
Dr. Otto Octavius.
<laughs> Wait, no, seriously, what's your actual name?
สิ่งที่เราเข้าใจได้ในประเด็นนี้ก็คือ Doc Ock เนี่ยน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่าง Peter Parker กับเพื่อนๆรวมถึงเรื่องราวใน No Way Home ทั้งหมดครับซึ่งอย่าลืมนะครับว่า Doc Ock คือนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งและเขาก็อาจจะเป็นคนเดียวในกลุ่มของวายร้ายครับที่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวทั้งหมดซึ่งผมเดาว่า Doc Ock และปีเตอร์เนี่ยอาจจะต้องทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะนำพาเรื่องราวของ No Way Home ให้มีความน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉากที่ปีเตอร์ประชันหน้ากับ Doc Ock และ Doc Ock พูดว่าเขาไม่ใช่ปีเตอร์นะเนี่ยก็จะเห็นแขนของเขานะฮะกำลังพันที่ตัวปีเตอร์แล้วก็จับตัวปีเตอร์อยู่นะครับ
You're not Peter Parker.
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแขนของ Doc Ock นั้นเนี่ยมีสีแดงและก็สีทองเคลือบเอาไว้นะฮะดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นเทคโนโลยีของ Tony Stark ยังไงก็ไม่รู้ครับซึ่งในขณะที่ Doc Ock กำลังจับตัวปีเตอร์นั้นเนี่ยชุดของปีเตอร์เหมือนจะแหว่งแหว่งหายไปนะฮะหรือว่า Doc Ock เนี่ยสามารถดูดซับพลังจากเกราะ nanotech ที่เป็นชุดของ Spider-Man ที่มาจาก Tony Stark ได้ซึ่งมันก็น่าแปลกนะครับว่ามาคนละจักรวาลเนี่ยแต่สามารถเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีของจักรวาลนี้ได้เนี่ยซึ่งถ้าเราไปวิเคราะห์ดีๆแล้วนะครับแขนของเขาเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับระบบประสาทในร่างกายของเขานะครับรวมไปถึงชุด Spider-Man ที่ Peter Parker ใส่เนี่ยก็มีการประสานกับระบบประสาทเช่นเดียวกันครับดังนั้นเนี่ย Doc Ock อาจจะสามารถแฮ็กเข้าไปในระบบแล้วก็สามารถเชื่อมโยง nanotech นี้เข้าไปสู่ในตัวแขนของเขาได้นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นมโนทฤษฎีเฉยๆนะครับอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้นะฮะยังไงก็ไปติดตามในหนังกันต่อไปครับ ประเด็นต่อมานะครับเป็นประเด็นเรื่องราวของชุด Spider-Man ในเวทมนต์ฮะ สังเกตไปที่ตรงบริเวณใต้คอเนี่ยเราจะเห็นมีรูปของ MJ กับ Ned ปรากฏอยู่ที่ชุดของเขาด้วยครับ ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยอาจจะเป็นขณะที่ปีเตอร์นั้นกำลังต่อสู้กับอิเล็กโทรครับ ชุดนี้เนี่ยอาจจะสร้างมาเพื่อทนแรงต่อต้านกระแสไฟฟ้าแรงสูงจากอิเล็กโทรก็เป็นได้นะครับซึ่งสันนิษฐานว่า Doctor Strange นั้นเป็นคนที่ได้มอบชุดใหม่ให้กับ Spider-Man ครับและจากตัวอย่าง Spider-Man No Way Home นี้นะครับแสดงให้เราเห็นว่ามีการใช้เวทมนต์จริงๆตามที่เป็นข่าวหลุดออกมาหรือตามที่เราเห็นในของเล่นต่างๆมากมายครับซึ่งเราก็จะเห็นกล่องลึกลับนั้นนะครับที่อาจจะมีความสำคัญต่อเรื่องราวในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ ทีนี้มาดูที่ป้ายทะเบียนรถในฉากบนถนนกันบ้างนะฮะ ตัวอย่างก่อนเนี่ยเราจะเห็นป้ายทะเบียนที่บอกว่า MTU-2174 ซึ่งก็เป็นการบ่งบอกถึง comic ของ Marvel ครับที่พูดถึงเรื่องราวในการ์ตูนตอนที่ Spider-Man นั้นได้มีการรวมทีมกับ Doctor Strange นั่นเองครับต่อมาก็เป็นป้ายทะเบียน JND76WN นะฮะซึ่งก็อาจจะเป็น Easter egg ที่มีการอ้างถึง Spider-Woman ที่ชื่อว่า Jessica Drew นะฮะที่ปรากฏใน comic ครั้งแรกในปี 1976 ครับต่อมาเป็นป้ายทะเบียนรถ ASM 8183 ซึ่ง ASM นั้นเนี่ย Jon Watts อาจจะเป็นการบ่งบอกถึง The Amazing Spider-Man ฉากต่อมาเนี่ยก็เป็นการ tribute ให้กับสตีฟโรเจอร์หรือกัปตันอเมริกานะครับซึ่งเราก็จะเห็นเทพีเสรีภาพครับถือโล่กัปตันอเมริกานะฮะแล้วก็มีคำที่เขียนว่า Lady Liberty the Newest Avenger นั่นเองครับซึ่งเราก็จะเห็นป้ายนี้นะฮะอยู่บริเวณตามที่รอรถเมล์ของฉากในเมืองนี้ด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะหมายความว่าอเมริกาเนี่ยใช้เทพีเสรีภาพเป็นตัวเฉลิมฉลองชัยชนะของ Avenger จากเหตุการณ์ใน Endgame ครับฉากต่อมานะฮะผมเรียกว่าฉากนี้ว่า Scooby-Doo This Crap ครับ
So, Scooby-Doo this crap.
You know, all this is kind of your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please.
Please, Scooby-Doo this crap.
อาจจะเป็นการเปรียบเทียบกับตัวละครใน Scooby-Doo ครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยตอนจบของเรื่องราวของ Scooby-Doo ทุกครั้งเนี่ยจะมีการเปิดโปงตัวร้ายตัวจริงของเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ ซึ่งก็จะมีความคล้ายและก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ใน Scooby-Doo นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูการ์ตูน Scooby-Doo เนี่ยก็จะรู้ดีครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าช็อตนี้นะครับเป็นช็อตที่เราบ่งบอกว่า MJ ยืนหยัดในการที่จะบอกว่าสิ่งที่ผิดพลาดตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจาก Doctor Strange ครับ เพราะว่าหมอแปลกเนี่ยเป็นคนร่ายมนต์ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ถูกไหมครับ ดังนั้นความผิดตรงนี้อาจจะไม่ใช่ Peter Parker ครับ แล้วเธอก็อาจจะเรียกร้องให้ Doctor Strange นั้นรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ซึ่งเนื่องจากเวทมนต์ของเขานั้นเนี่ยอาจมีความอันตรายนะครับ แน่นอนนะฮะมีคนเตือนหมอแปลกมาแล้วครับว่าอย่าใช้เวทมนต์นี้ให้กับ Peter Parker เด็ดขาดนะฮะ นั่นก็คือหว่องนั่นเองครับ
Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine. I won't.
ซึ่งหลายคนนะฮะก็บอกว่า Doctor Strange ใน No Way Home เนี่ยมีบุคลิกที่ดูแปลกไปครับ เหตุผลอะไรที่ทำให้ Doctor Strange กล้าเสี่ยงที่จะใช้เวทมนต์นี้กับการช่วยเหลือ Peter Parker ครับ ประเด็นต่อมานะครับคือการกลับมาของเจโจนานเจมสันครับหนึ่งในบก.ของหนังสือพิมพ์ Daily Bugle ครับ ผมถือว่าเขาเนี่ยคือคู่กัดคนหนึ่งของ Spider-Man ครับที่กลับมาใน Spider-Man No Way Home อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้เห็นเขาครั้งสุดท้ายในตอนท้ายของหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home ครับ ซึ่งเสนอเรื่องราวของเว็บไซต์ Daily Bugle นะครับที่ได้รับข้อมูลลับจากเรื่องราวของ Spider-Man ในการที่เขานั้นได้ทำลาย Mysterio ครับ ซึ่งจากตัวอย่าง Spider-Man No Way Home กับการปรากฏตัวของเขาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นการปูทางเพื่อให้เขาเนี่ยไปอยู่ในโลกของ SSU หรือ Sony Spider-Man Universe จักรวาลของ Spider-Man ที่ลิงก์ไปยังฝั่งของ Sony Picture นั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมาครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง Spider-Man และ Doctor Strange นั้นอาจจะพังทลายลงจากเหตุการณ์ใน No Way Home ครับ ก็ตามข่าวเลยครับที่ทอมฮอลแลนด์ได้บอกว่าความสัมพันธ์ของหมอแปลกและ Peter Parker ในหนังเรื่องนี้จะมีจุดจบที่ไม่สวยหรูมากนักครับ ซึ่งเราก็จะเห็นฉากที่เขามีปากมีเสียงกันเล็กน้อยนะฮะ จากการอธิบายของหมอแปลกว่าเขาไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้ครับ แล้วก็มีหลายฉากครับที่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้จะดูแย่ลงนะฮะ ฉากหนึ่งฮะที่ Peter Parker แย่งกล่องนั้นมาจากหมอแปลกครับ กล่องของ Doctor Strange นี้นะครับอาจจะเป็นกล่องที่เอาไว้เก็บตัวร้ายที่มาจากจักรวาลอื่น ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปแล้วนะครับว่าจุดลงเอยของ Doctor Strange และก็ Peter Parker หรือ Spider-Man ใน No Way Home เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ ประเด็นต่อมานะครับ เมื่อตัวร้ายจาก Spider-Man จักรวาลอื่น มายังจักรวาลของ MCU เนี่ยอาจจะทำให้จักรวาลนี้ไม่เสถียรก็เป็นได้ครับ ซึ่งจากตัวอย่างของ No Way Home เนี่ยมีการยืนยันถึงปัญหาการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลอื่นนั้นทำให้ Multiverse ไม่เสถียรนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อตัวร้ายของ Spider-Man ได้เข้ามายัง MCU ของเราเนี่ยจักรวาลของเราอาจจะเกิดความแกว่ง ความวิกฤต แล้วก็มีอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาก็เป็นได้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะนำไปสู่เรื่องราวของ Multiverse of Madness จากหนังของ Doctor Strange ในเรื่องต่อไปครับ ประเด็นต่อมานะครับเราได้เห็นการปรากฏตัวของ Jamie Foxx หรือตัวร้ายในฉายา Electro กลับเข้าสู่จักรวาล MCU ครับซึ่ง Electro นั้นเนี่ยได้ปรากฏครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man 2 นะครับในเวอร์ชันของ Andrew Garfield ครับซึ่ง Electro เวอร์ชันของ MCU นี้เนี่ยจะมีความเหมือนกับใน comic มากที่สุดแล้วครับซึ่งสายฟ้าของ Electro นั้นเนี่ยจะไม่ใช่สีฟ้าเหมือนกับ The Amazing Spider-Man นะครับ ซึ่งถ้า Doc Ock สามารถดูดพลังจาก nanotech ได้เนี่ยก็ไม่แปลกครับที่วายร้ายจากจักรวาลอื่นจะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของพลังนะฮะที่แตกต่างออกไปเมื่อมาอยู่ใน MCU ครับชุดของเขานะฮะตรงกลางชุดเนี่ยเหมือนกับจะมีการปล่อยพลังงานมาจากกลางหน้าอกนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายกับ Arc Reactor ของ Tony Stark เลยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือรูปสายฟ้าบนหัวของ Electro ฮะมีลักษณะเหมือนกับชุดของ Electro ในฉบับ comic เด๊ะๆเลยฮะซึ่งก็จะเป็นแฉกสีเหลืองนะฮะ5แฉกด้วยกันครับนอกจากนี้เราก็จะได้เห็นฉากสายฟ้าฮะที่ดูเหมือนเป็นรูปร่างมนุษย์นะฮะแล้วก็เคลื่อนที่ไปอีกที่หนึ่งครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์และก็ไม่คาดคิดนะฮะดูเหมือนว่าเราจะเห็น Green Goblin 2คนฮะซึ่งเราก็จะเรียกอีกตัวนึงว่า Hobgoblin ครับซึ่งถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยมีความเป็นไปได้3อย่างครับอาจจะเป็นแฮร์รี่ออสบอร์นจากหนังไตรภาคของ Sam Raimi หรืออาจจะเป็นตัวละครจากไทม์ไลน์อื่นนะครับแต่สิ่งที่มีคนพูดถึงมากที่สุดเนี่ยมีคนบอกว่าอาจจะเป็นเน็ตฮะเพื่อนของ Spider-Man นี่แหละสวมบทบาทเป็น Hobgoblin ครับเพราะใน comic เนี่ยเน็ตลีดเนี่ยได้สวมบทบาทนี้นั่นเองนะครับถ้าไม่เป็นเน็ตเนี่ยก็อาจจะเป็น Willem Dafoe เขาอาจจะมี2ชุดในหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับฉากที่ Peter Parker กำลังกระโดดจับลูกระเบิดฟักทองของกรีนกอบลินนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งอาจจะทำให้เกิดการระเบิดที่หน่วยงานที่ชื่อว่า Feast ครับเพราะว่าเราจะเห็นรถของหน่วยงานนี้เนี่ยอยู่ด้านหน้านะฮะแน่นอนครับหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ Peter Parker และก็ป้าเมย์เนี่ยมีส่วนร่วมในองค์กรนี้ครับซึ่งก็เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับคนไร้บ้านเราก็จะเห็นรถของ Department of Damage Control ครับองค์กรหนึ่งที่เคยปรากฏอยู่ใน Spider-Man Homecoming นะฮะรวมถึงรถของหนังสือพิมพ์ Daily Bugle แล้วก็รถของหน่วยงาน Feast นะฮะที่ป้าเมย์และก็ปีเตอร์นั้นได้เป็นส่วนร่วมในองค์กรนี้อยู่นั่นเองครับประเด็นต่อมานะครับเป็นช็อตที่มีการรวมตัววายร้ายไม่ว่าจะเป็น Sandman Lizard รวมถึง Electro นะฮะในการที่เขาเนี่ยได้ปะทะกับ Spider-Man ครับดูฉากนี้แล้วเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเลยนะฮะรู้สึกน่าสนใจมากครับที่เราเห็นการปรากฏตัวของ Sandman เต็มๆเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าใน Spider-Man ภาค3เนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่ยังไม่ตายนะครับไม่เหมือนกับตัวร้ายตัวอื่นๆที่ตายไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ Lizard เนี่ยเหมือนกำลังจะทำท่าต่อย Spider-Man อีกคนหนึ่งนะฮะแต่เพียงแต่ตัวอย่างเนี่ยตัดเอา Spider-Man ออกไปครับแน่นอนนะครับเซอร์ไพรส์นี้อาจจะเห็น Andrew Garfield ที่ต่อสู้อยู่ด้านบนสุดกับ Electro หรือ Tobey Maguire ครับ ที่มีการประชันหน้ากันกับ Lizard และทอมฮอลแลนด์ที่อยู่ตรงหน้าของ Sandman นั่นเองนะฮะ ต้องลุ้นแล้วนะฮะว่า Spider-Man อีก 2 คนเนี่ยจะมาช่วยไหม แต่ผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยดูเหมือนว่า Peter Parker ทอมฮอลแลนด์ของเราเนี่ยจะรับมือกับตัวร้ายทั้ง 5 ตัวนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ สังเกตดีๆไหมฮะ นั่งร้านตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นตรงฉากที่มีการประชันหน้ากับอิเล็กโทร Sandman แล้วก็ Lizard เนี่ย มันก็จะมีความคล้ายกับฉากหลุดที่ Andrew Garfield นั้นเนี่ยได้กำลังถ่ายทำอยู่ที่นั่งร้านที่มีฉากหลังเป็น blue screen ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะอาจจะมีการปรากฏตัวของ Andrew Garfield ในหนังเรื่องนี้ด้วยก็เป็นได้นะฮะ ประเด็นต่อมามีคนสงสัยว่า MJ ใน No Way Home ของทอมฮอลแลนด์เนี่ยเธอจะเสียชีวิตหรือไม่กับฉากสุดท้ายที่เราเห็นในตัวอย่างนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นภาพ flashback เดียวกันกับเกวนใน The Amazing Spider-Man ภาค 2 เลยครับ ที่คนรักของ Andrew Garfield Spider-Man เนี่ยได้ตายลงในช่วงท้ายนั่นเองนะครับ ท่าทางของ MJ ในการล้มรวมถึงช็อตต่างๆเนี่ยดูเหมือนอ้างอิงมาจาก comic ตอนที่ชื่อว่า The Night Gwen Stacy Died ครับ แน่นอนนะครับ Peter Parker พยายามเอามือเอื้อมไปช่วยชีวิตเธอนะครับ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะช่วยเธอได้สำเร็จหรือไม่ หรืออาจจะเป็นแค่ฉากที่ทำให้เราได้ตื่นเต้นเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้า MJ ตายเนี่ยแน่นอนครับเซนไดย่านักแสดงคนนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อในจักรวาลของ MCU และก็ไม่ได้ไปต่อในจักรวาลของ SSU ด้วยครับ ประเด็นสุดท้ายครับ เป็นเรื่องราวที่เราเห็นเหมือนกับว่าความปั่นป่วนของ Multiverse กำลังจะเกิดขึ้นครับ
What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them.
เราจะเห็นฉากจบนะฮะที่ Doctor Strange และ Spider-Man เนี่ยเงยหน้าขึ้นมองความวุ่นวายของ Multiverse นี้อยู่ครับ เอฟเฟกต์ที่เราเห็นเนี่ยชวนให้เรานึกถึงเหตุการณ์ใน comic ครับที่เรียกว่าการบุกรุกหรือ Incursion ซึ่งจักรวาลต่างๆเนี่ยมีการชนกันนะฮะแล้วก็เสี่ยงต่อการทำลายซึ่งกันและกัน ซึ่ง Doctor Strange นั้นพยายามควบคุมมันนะฮะแต่ก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ครับ ซึ่งรอยแยกของมิตินี้นะครับก็จะเป็นสีม่วงครับ สีม่วงเนี่ยอาจจะเป็นมนต์ดำหรือเป็นด้านมืดใน MCU ครับ ไม่ว่าจะเป็นสีของดอร์มามูใน Doctor Strange นะก็จะเป็นสีม่วงในมิติมืดนั่นเองครับ รวมถึงสีของเวทมนต์ของ Agatha Harkness นะฮะหรือป้าม่วงของเราเนี่ยก็เป็นสีม่วงครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะรอยแยกของจักรวาลหรือรอยแยกของ Multiverse นี้ที่เป็นสีม่วงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดตัวร้ายข้ามมิติมานอกจากตัวร้ายจากจักรวาล Spider-Man ครับอาจจะมีชูมาโกราสตัวร้ายที่เป็นปีศาจที่มีข่าวว่าจะมาปรากฏในหนังเรื่อง Doctor Strange ภาค 2 ด้วยนะครับ ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดแล้วละครับตอนนี้กล่าวเป็นว่านะครับใครมีประเด็นอะไรที่เพิ่มเติมนอกจากนี้นะฮะก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับยังไงแล้วถ้าอัคราพูดอะไรผิดไป หรือนำเสนออะไรที่ผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ